ฟังเสียงนะ โอ้ คุณผู้ชมครับสุดยอดจริงครับเสียงนี่สถานจริงๆครับกับ A-10ThunderBolt นะฮะจะมาบินกันดูนะคุณผู้ชมครับไปดูกัน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเว็บไซต์ thaiworldtoy.com ครับคุณผู้ชมครับเป็นเว็บไซต์จำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ RC กีฬาสันทนาการนะครับหลายรูปแบบทีเดียวนะเจอกันทุกครั้งจะต้องเจอสินค้าเด็ดๆให้คุณผู้ชมเอาไปเล่นกันนะวันนี้ครับยังอยู่กับเครื่องบินบังคับนะตัวนี้ A-10ThunderBolt นะคุณผู้ชมครับเป็นสินค้ายอดนิยมนะฮะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็สินค้า A10 เนี่ยค่อนข้างจะหายากครับ วันนี้นะฮะเราได้สั่งเข้ากับคุณผู้ชมเอาไปเล่นกันโดยเฉพาะนะครับกับ A-10ThunderBolt ตัวนี้เป็นขนาด 1 เมตรครับคุณผู้ชมครับของค่าย X-Fly Model นะเราเคยรีวิวแกะกล่องไปทีนึงแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ารูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นลายต่างๆนะครับ รอยหมุดเย็บต่างๆเนี่ยจะเหมือนจริงมากเลยครับแผ่นปีกเนี่ยสีเนี่ยเคลือบละเอียดพิถีพิถันอย่างดีนะครับในห้องนักบินนะครับก็จะมีห้องตัวของนักบินแล้วก็ flight board นะทำมาได้ copy scale จริงมาเลยนะครับด้านหน้าจะเป็นปืนกลนะครับมากับ duct fan นะครับ2ตัวด้วยกันนะฮะ duct fan 2ชุดด้วยกันตัวนี้เป็นขนาด50มิลลิเมตรนะครับกำลังรอบอยู่ที่ 4,000 รอบนะ2ตัวนะฮะ twin เลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ speed control ก็อยู่ที่ 40 แอมป์นะฮะ ชิ้นงานค่อนข้างจะพิถีพิถันแล้วก็เน้นคุณภาพจริงๆกับ X-Fly นะฮะ ภายในข้างล่างของเขานะฮะตรงนี้ ก็จะเป็นช่องที่ไว้สำหรับซ่อมอุปกรณ์ต่างๆได้ด้วยนะฮะส่วนของปีกนะฮะจะเป็นสกรูขันนะครับ4ตัวการติดตั้งใช้สกรูไม่ได้ใช้กาวนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้นะฮะ servo ก็ติดมาให้4ตัวด้วยกัน ก็เดี๋ยวภายในนะครับ ก็เป็นที่โล่งเลยนะคุณผู้ชมครับเรียกว่าติดตั้งอุปกรณ์เนี่ย ง่ายดายแล้วไม่จุกจิกนะคือ ไม่แบบว่าเกะกะนู่นเกะกะนี่ฮะใส่แบตเตอรี่เข้าไปฮะ ตัวระบบเลี้ยวล้อจะเป็นใช้ระบบ servo ตัวนี้นะคุณผู้ชมครับตัวบนนะ คงทนถาวรมากตรงนี้เป็นโลหะนะฮะคุณผู้ชมครับตรงคันชักตรงนี้นะ ก็ตรงนี้เป็นระบบแม่เหล็กนะใส่เข้าไปก็จะล็อกเลยฮะ ห้องนักบินนะฮะตรงนี้เลย โอ้ คุณผู้ชมครับสุดยอดจริงครับเสียงนี่สถานจริงๆครับกับ A-10ThunderBolt นะฮะจะดูกันว่าจะเป็นยังไงจะมาบินกันดูนะคุณผู้ชมครับไปดูกัน ไปแล้วครับเราทดสอบบินกับ A-10ThunderBolt นะครับตัวนี้ระยะ Take Off ไม่ยาวนะครับสั้นๆเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมครับ ตัวนี้เป็นเครื่องบินรบ A10 นะครับสัญชาติสหรัฐอเมริกาครับเป็นเครื่องบินจู่โจมแบบเจ็ต2ตัวนะครับคุณผู้ชมครับ
ตัวนี้มาในรูปแบบของเครื่องบินบังคับ Duck Fan ขนาด 50 มิลลิเมตร twin นะฮะ2ตัวนะฮะตัวนี้ความเร็วสูงสุดได้ 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับคุณผู้ชมครับในเครื่องบินจริงนะฮะแต่ในเครื่องบินบังคับของเราเนี่ยก็ความเร็วเนี่ยไม่ต่ำกว่า 130 อย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ
ดูความเร็ว
นี่ฮะการชมการบินแบบโหดๆนะคุณผู้ชมครับเร็วๆจัดๆอย่างนี้นะฮะกับ A-10 นะฮะ Thunderbolt เป็นเครื่องบินจู่โจมความเร็วสูงแต่สามารถทำลายเป้าหมายในการบินต่ำๆได้ดีนะฮะพวกรถถังหรือยานหุ้มเกราะ ตัวนี้ฮะเป็นเครื่องบินลาดตระเวนที่ทางสหรัฐอเมริกาได้ใช้อยู่นะฮะตัวนี้นะครับเจ้าหมูป่าคลั่งนะบรรจุด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากนะฮะ เครื่องบินเร็วฮะ ควงสว่านนะฮะคุณผู้ชมครับ มันสะใจจริงๆครับคุณผู้ชมครับกับ A-10 จากค่าย X-Fly Model นะฮะ ตัวนี้ Duck Fan คู่นะฮะ50 มิลลิเมตรบินเร็วฮะแรงมันดูเดือดนะฮะคุณผู้ชม สามารถที่จะทำความเร็วสูงและต่ำได้ในเวลาสั้นๆนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากจะทำความเร็วได้ดียังสามารถบินช้าๆได้ดีอีกด้วยครับอัตราการออกอากาศนะครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะบินช้าๆนะผ่านหน้าไปเลยครับคุณผู้ชมบินต่ำๆนะฮะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับบินเลียดพื้นไปเลยนะครับ
บินช้าๆนิ่มๆฮะดูคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะอัตราการบินช้ามากนะ เนี่ยบินก็กว้างสบายๆนะฮะเร็วได้ช้าได้บินสบายๆในอารมณ์ที่แบบสุนทรีคลาสสิกก็ได้นะฮะนอกจากจะเร็วแล้วยังบินช้าๆประหยัดพลังงานได้อีกด้วย บินคมครับตัวนี้ครับ
นะคุณผู้ชมครับบินโฉบเฉี่ยวแรงนะฮะแรงมาก ตอบสนองแรงตอบสนองการบินโคตรดีครับคุณผู้ชมครับ แตะนิดเดียวเนี่ยเลี้ยวเลยนะฮะอัพเนี่ยนิดเดียวเนี่ย บิน low pass ก็ดีนะคุณผู้ชมครับ ประหยัดพลังงานนะตัวนี้ครับบินเนี่ยอัตราการเร่งนะครับประมาณ 30% ก็บินได้นะครับ
ปีกของเขาเนี่ยมีความกว้างนะก็สามารถที่จะเบาเครื่องลงนิ่มๆได้นะเรียกว่ามือใหม่ก็บังคับได้บินคล้ายๆกับ Sportster นะฮะเดี๋ยวเราลงสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ เนี่ยอากาศอารมณ์คล้ายๆกับการบิน Sportster เลยนะฮะบินไม่ยากบินไม่ยากนะครับตัวนี้ คุณผู้ชมที่เป็นแฟนๆของ A-10 ก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับ กับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ของเรานะ คุณผู้ชมที่ชอบบินโหดๆหลอนๆนะครับ ต้อง A-10ThunderBolt ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับติดต่อกับเราเข้ามาครับ thaiworldtoy.com เท่านั้นนะครับ มีที่เราเท่านั้นติดต่อเข้ามาครับ
โอ้โหครับคุณผู้ชมครับ A-10ThunderBolt นะฮะคุณผู้ชมแฟนๆ A10 ต้องไม่พลาดแน่นอนครับตัวนี้บินเฉียบขาดจริงๆครับกำลังที่ขาดนะฮะแรงมากๆคุณผู้ชมครับ A10 มากับ duct fan 50มิลลิเมตร2ตัวนะครับคุณผู้ชมครับบินเหลือเฟือกำลังเนี่ยกำมานาดบินเสียงสะท้านทีเดียวนะฮะอัตราก่ออากาศดีบินนิ่มนะฮะอัตราขึ้นอัตราลงเนี่ย ระยะขึ้นระยะลงสั้นทีเดียวแฟนๆ A10 ติดต่อเข้ามานะครับมีขายที่เราเท่านั้นนะครับราคาเพียง 6,850 บาทนะครับคุณผู้ชมครับเป็นชุด PNP นะได้สวยๆอย่างนี้เลย 6,850 บาทนะฮะตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ 14.8 โวลต์นะครับคุณผู้ชมครับ 2,200 ถึง 3,000 มิลลิแอมป์นะฮะใส่ได้เลยตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ A-10ThunderBolt อย่าลืมอยากได้เป็นเจ้าของติดต่อกับเว็บไซต์ THAIWORLDTOY ตามหมายเลขโทรศัพท์และไอดีไลน์ที่อยู่ด้านล่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปเล่น A10 กันต่อฮะสำหรับคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามจะมีสินค้าอื่นๆให้คุณผู้ชมได้เอาไปเล่นกันอีกครับวันนี้ไปเล่น A10 กันก่อนครับสวัสดีครับ